เกิดมาเป็น คนไทย มีเลือดเนื้อความเป็นไทย คนไทยแท้ ไม่กลัวสิ่งใด หากจะเป็น หนึ่งเหนือใคร อาจไม่ง่าย เพิ่มพลัง
สวัสดีครับพบกับพี่เก่งในรายการบันทึกไทยนะครับวันนี้นะครับคุณเอกมนัสกับพี่เก่งที่สนามกีฬาแห่งหนึ่งนะครับคุณเอกบอกว่าให้พี่เก่งเนี่ยมายืนอยู่กลางลู่วิ่งสนามกีฬาเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะมาเจอพี่เก่งเองนะครับและวันนี้นะครับเราจะ นัดแขกรับเชิญคนใดนั้นนะครับเดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับเดี๋ยวหาคุณเอกก่อน เอ้าจอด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 เลยดึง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  ทำอะไรไปทำอะไร
สวัสดีพี่เก่ง
ทำอะไรโหหอบเลย
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะเหนื่อยนิดนึง
เหนื่อยนิดนึง
ค่ะ
แขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นใครบ้าง
แขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะเป็นผู้หญิงแกร่งค่ะ
เป็นผู้หญิงแกร่ง
เธออึดมาก
อึดมาก
เป็นนักกีฬาไตรกีฬา
ไตรกีฬาเลย
ที่ได้รับการคัดเลือกให้ลงแข่งขัน
ครับ
ในสนามที่เป็นสนามในฝันของนักกีฬาไตรกีฬาทั่วโลก
เรียกว่าเป็นสนามในฝันเลย
ใช่เป็นหญิงไทยคนแรกและคนเดียวณตอนนี้เลย
ครับผม
ค่ะ
แต่ก่อนจะไปเจอแขกรับเชิญท่านนี้นะครับเราไปพบกับช่วง
เปิดหน้าบันทึกค่ะ
ครับเล่นเอาหอบเลย เชิญครับ
เกิดมาเป็น
ช่วงเปิดหน้าบันทึก
คน
สนับสนุนโดยสำนักพิมพ์ขวัญข้าว 90
ไทย มีเลือดเนื้อความเป็น
คุณผู้ชมเคยอ่านหรือเคยเห็นหนังสือการ์ตูนที่ราคาถูกที่สุดเล่มละเท่าไหร่คะ เจอคำถามแบบนี้หลายคนคงนึกไปถึงการ์ตูนเล่มละ1บาทในยุคก่อนใช่ไหมล่ะคะ การ์ตูนเล่มละ1บาทนั้นเป็นการ์ตูนฝีมือคนไทย เล่มขนาดครึ่ง A4 มีจำนวน 16 หน้า เหมาะสำหรับการพกพา หนังสือการ์ตูนเล่มละบาทนี้กำเนิดขึ้นในช่วงที่เศรษฐกิจซบเซา โดยสำนักพิมพ์สากลเป็นผู้ผลิตเจ้าแรก พิมพ์ด้วยต้นทุนต่ำเพื่อจำหน่ายในราคาเพียงแค่บาทเดียว ทำให้ผู้อ่านซื้อได้ง่าย สำนักพิมพ์อื่นๆก็พิมพ์ตามกันออกมาบ้าง ทำให้การ์ตูนเล่มละบาทนี้เจริญรุ่งเรืองมากในช่วงปี 2525 ถึง 2527 แต่ก็ค่อยๆซบเซาลงเมื่อมีการ์ตูนญี่ปุ่นเข้ามาแทน เนื้อหาของการ์ตูนประเภทนี้ส่วนมากจะเป็นแนวพื้นบ้าน จักรๆวงศ์ๆและเรื่องผีๆ จะมีลายเส้นที่เป็นเอกลักษณ์ จากฝีมือนักวาดการ์ตูนมากมาย อย่างเช่น จุกเบี้ยวสกุล นักรบรุ่งแก้ว รุ่งเจ้าเก่า ชายชน และอีกมากมาย และยังเป็นสนามฝึกฝีมือให้นักวาดหน้าใหม่อีกด้วย ปัจจุบันก็ยังคงเห็นการ์ตูนแบบนี้วางขายอยู่ แต่ราคาก็เพิ่มขึ้นตามกาลเวลาละค่ะ ตอนนี้ขายกันอยู่เล่มละ 5 บาท ก็ยังนับว่าเป็นหนังสือการ์ตูนที่มีราคาไม่แพงเลย
เกิดมาเป็น คนไทย
ช่วง Break Records
มีเลือดเนื้อความเป็นไทย
ค่ะและตอนนี้บันทึกไทยก็นั่งอยู่กับคุณหนำนะคะ หรือว่าคุณน้ำเพชร พรธารักษ์เจริญ ซึ่งเป็นหญิงแกร่งของประเทศไทยคนแรกค่ะ
เกิดมาเป็น คนไทย มี
สวัสดีค่ะคุณหนำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่
ับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
โอ้คุณเก่ง
ครับผม
ที่ทราบประวัติคุณหนำมาเนี่ย
ไม่ธรรมดา
ไม่ใช่ ธรรมดาเลยเป็นหญิงแกร่งจริงๆ
ครับผม ครับ
ค่ะคำถามแรกที่อยากถามเลย
ค่ะ
คือคุณหนำเริ่มรู้ว่าตัวเองมีพลังมากขนาดนี้เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
แรกคือคนออกกำลังกายมันจะไม่มีใครรู้หรอกว่าเราจะไปได้ไกลขนาดไหนหรือเราจะทำได้เยอะขนาดไหนถ้าเราไม่ได้ลองทำดู
ขนาดไหน ครับผม
นะทีนี้ก็เลยก็เริ่มจาก เหมือนคนทั่วไปอะค่ะก็เริ่มจากเดินบ้างวิ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยืค่ะแล้วก็ค่อย
ค่ะ อ ม
อืม
พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆ
อือฮึ
พอทำที่ระยะนี้ได้แล้วก็ขยับตัวเองเพิ่มระยะตัวเองไปเรื่อยๆเพราะมันก็คือเป้าหมายใหม่หรือมันคือ challenge ใหม่ที่มันรอให้เราไปพิสูจน์ว่าเราจะทำได้ไหม
ก็คือคุณหนำนี่เป็นนักกีฬาไตรกีฬา
ไตรกีฬา
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
ไตรกีฬาต้องทำอะไรบ้างครับ
ไตรกีฬาเนี่ยก็เป็น3ประเภทหรือ3ชนิดกีฬา
ค่ะ
ครับ
นะคะคือเริ่มต้นจากว่ายน้ำ
ว่ายน้ำเลย
ว่ายน้ำ
ขึ้นจากน้ำเสร็จมาปุ๊บก็มาปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยาน
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็จบด้วยวิ่ง
อืม
แต่ละอย่างเนี่ยระยะเวลาหรือระยะทางมันประมาณไหนบ้างครับ
ไตรกีฬาเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับวิ่งเนาะถ้าเกิดใครได้ลองวิ่งวิ่งลงสนามวิ่งหรือแข่งวิ่งบ้างมันก็จะมี
ครับผม
ตั้งแต่ระยะมินิระยะ half ระยะ full นะคะ
อืม
อืม
ไตรกีฬาก็จะเหมือนกันถ้าระยะมินิเลยหรือในภาษาไตรกีฬาเขาจะเรียกว่าระยะ Olympic distance
ครับ
นะคะเป็นระยะที่เราจัดอยู่ในใส่เข้าไปอยู่ในการแข่งขันโอลิมปิก
อืม
นะคะก็จะเป็นว่ายน้ำ1,500 เมตร
อืม
ต่อด้วยจักรยาน40 กิโลเมตร
อ๋อฮะ
ค่ะแล้วจบด้วยวิ่งที่10กิโล
ก่อนที่เราจะรู้ว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องใช้พลังแค่ไหนหรือว่าต้องฝึกซ้อมขนาดไหน
ค่ะ
ครับผม
เรามาเริ่มที่ว่าคุณหนำเนี่ยเริ่มเล่นกีฬาอย่างจริงจัง
ค่ะ
เมื่อไหร่
ที่ผ่านมาตั้งแต่เด็กเนี่ยก็บอกเลยว่าไม่ใช่เป็นเด็กที่ชอบออกกำลังกายเลย
ครับ
ไม่ออกกำลังกายเลยแบบชอบที่จะอยู่บ้าน
อืม
อ๋
เฉยๆด้วยซ้ำ
อ๋อ
อ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือแทบจะไม่มี activity เลยตอนเด็กๆแต่เผอิญจุดเปลี่ยนของการที่เรามาเป็นคนออกกำลังกายเนี่ยต้อง
ครับ
ต้องให้เครดิตคุณแม่
ครับ
นะคะก็เราที่ห่วงสุขภาพคุณแม่ตอนนั้นคุณแม่เพิ่งไปเช็คแล้วก็พบว่าคุณแม่เป็นโรคหัวใจ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นคุณหมอก็แนะนำให้กับคุณแม่เนี่ยให้ออกกำลังกายบ้างก็เลยแบบคุณแม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกพาไปเอง
อืม
อืม
ก็เนี่ยมาที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่น
ก็มาวิ่ง
นะคะมาที่นี่แหละนะคะไทยญี่ปุ่นกันแล้วก็มาเริ่มวิ่งเลยคงยังไม่ได้
อ๋อ
ครับ
นะคะไม่ได้แน่ๆเพราะคนไม่ออกกำลังกายก็เดินซึ่งก็เริ่มจากตรงนั้นแหละค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็พอไปเรื่อยๆแล้วก็มีความ ฟิตที่มากขึ้นความแข็งแรงที่มันมากขึ้นเองหลังจากนั้นก็คือเริ่มจากวิ่งสลับเดิน
อืม
พอเริ่มจากเรียนต่อเราก็ได้ตรงเนี้ยติดตัวไปพอไปเรียนปุ๊บก็เวลาว่างจากการเรียนเช้าก่อนเข้าเรียนหรือเย็นหลังเลิกเรียนปุ๊บเราก็จะวิ่งจนกระทั่งได้มีโอกาสไปลงแข่งมินิมาราธอนครั้ง
อืม
มินิมาราธอน
แรกนะคะเมื่อสัก
อ่าฮะอ่าฮะ
ปี 2015 ตอนนั้นปี 2000 2001 2002 ประมาณนี้
อันนั้นต้องวิ่งกี่กิโลคะมินิมาราธอน
มินิมาราธอน10 โล
10 โล
10โล
10 โลค่ะ10 โลครั้งแรกแล้วก็หลังจากนั้นก็คือแบบพอได้เหรียญแรกมาเรารู้สึกว่าเราภูมิใจมากนะคะถ้าเกิดใครยังไม่ได้แบบลงสนามวิ่งจะอาจจะนึกภาพไม่ออกนะแต่ใครไปวิ่งเนี่ยจะต้องแบบเป็นอาการเดียวกันคือแบบได้เหรียญมาแล้วรู้สึกว่าเป็นความภูมิใจ
อืม
อ๋อเรียกว่าเป็นการแข่งครั้งแรกแล้วได้เหรียญด้วย
มันเป็นความ ได้หมายถึงว่าเหรียญแค่เหรียญเข้าเส้นนะ
อ๋อ เข้า
เออ
คะก็จะแจกเหรียญทุกคนละ
เส้น
อืม
อ๋อครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยเราภูมิใจจังเลยที่เราทำมันได้เหมือน achievement บางอย่างที่เราได้จากการออกกำลังกายละหลังจากนั้นก็เลยแบบตั้งเป้าว่าโอเคจะไปวิ่งเพื่อสะสมเหรียญเพราะแต่ละเหรียญแต่ละ
อ่าฮะเราอ่า อือฮึ
อ๋อ
ที่มันจะหน้าตาไม่เหมือนกันเราก็อยากจะเก็บไว้ที่ไปที่ระลึกเผื่ออีกหน่อยมาดูว่า
อ่าก็
เราไปแข่งที่ไหนมาบ้างเราไปวิ่งที่ไหนมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ใครเป็นคนชักชวนไปการแข่งขันไตรกีฬาเลย นะคุณเอก
เพื่อนค่ะพี่
ครับ
ที่รู้จักกัน
อ่าฮะ
ค่ะที่รู้จักกันก็คือเจอกันในจิม
ครับ
นะคะตอนนั้นหนำเริ่มวิ่งอยู่แล้วเริ่มวิ่งมินิมาราธอนแล้วเริ่มวิ่งฮาล์ฟมาราธอนแล้ว
ครับ
อืม
เขาก็บอกเออหนังเนี่ยหนำรู้จักไตรกีฬาไหมหนำก็บอกไม่รู้จักคืออะไรอะพี่อะไรเงี้ยเขาก็อธิบายให้ฟังบอกเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีแข่งลองไปดูกันไหมอะไรเงี้ยพี่ก็ยังไม่เคยแข่งเหมือนกันแต่พี่ว่ายน้ำพอได้อะไรเงี้ยเราลงไปลองกันก็เลยรวมกันกับเพื่อนไป4-5
อืมอืม โอ้
คนไป
ครับ
ลองลงครั้งแรก
อ่า
อ๋อ
พอลองแล้วรู้สึกว่าเสน่ห์มันอยู่ตรงไหนทำให้คุณหนำเนี่ยติดอกติดใจจน
ใช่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 ติดใจมากเสน่ห์ของมันอยู่ที่ความหลากหลาย
ความหลากหลาย
ความหลากหลายของมันแล้วก็ความที่เรารู้สึกว่า ถ้ามันวิ่งอย่างเดียวเรากลับไม่เหนื่อยแต่พอมันมาสมกันเนี่ยโอ้โหพอว่ายน้ำเสร็จขึ้นมาปั่นจักรยานต่ออูขาเราแบบ
อ๋อ
ขาเราจะแบบขี่ไม่ค่อยออก
ครับ
ยิ่งจักรยานลงมาวิ่งเนี่ยเราแบบโหทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้อะไรเงี้ยคือมันเลยเป็นกีฬาที่มัน challenge มันอยู่ที่การที่ต้องสู้กับตัวเอง
ครับ
อืม
คือไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นที่หนึ่งเลยไตรกีฬาเนี่ยไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเร็วที่สุดแต่จำเป็นแค่ว่าคุณเอาตัวเองไปเข้าเส้นได้นั่นแหละคุณเก่งแล้ว
อืม อ๋
นั่นคือไตรกีฬา
ถามเป็นความรู้นิดนึงเวลาเขาไปว่ายน้ำไตรกีฬาเนี่ยเขาว่ายท่าไหนครับหรือว่าแล้วแต่เราเลยลูกหมาตกน้ำก็ได้อะไรก็ได้
ส่วนใหญ่เลยประมาณสัก80%ดีกว่านะคะจะเป็นฟรีสไตล์
ครับผม ฟรีตาย
ใช่มันเป็นท่าที่ว่ายแล้วเร็ว
แล้วอย่างนี้เราก่อนจะแข่งขันแต่ละครั้งเรามีเวลาหรือระยะเวลาการเตรียมตัวยังไงบ้างครับเนี่ย
ต้องซ้อมล่วงหน้า
ครับ
คือถ้าเป็น
นานไหมครับเนี่ย
ของหนำเนี่ยประมาณ4 เดือน
4 เดือน
4 เดือนล่วงหน้าที่เราต้องแบบทุ่มเทให้มันเลย
4 เดือน
ครับ
ทุ่มเทให้มันเลยทุก เสาร์อาทิตย์ ว่างงานก็ ไปเลยไปซ้อม
คือซ้อมเนี่ยตารางการซ้อมเป็นไงบ้างครับคือซ้อมเหมือนไตรกีฬาอย่างนี้เลยป่ะครับหรือว่าซ้อมเป็นอย่าง
เราจะไม่ใช่เราจะซ้อมเป็นอย่างๆไตรกีฬาเนี่ยเราจะแทบไม่ได้เอามันมารวมกันเลย
ครับผม อืม
นะคะถ้า อาจจะมีรวมบ้างแต่ประมาณก็คือแม็กสุดคือ2ประเภทกีฬาอย่างเช่นจักรยานต่อด้วยวิ่ง
อือฮึ
อย่างเงี้ยทำได้หรือว่ายน้ำเสร็จขึ้นลงมาวิ่งต่อ
โอ
ก็ซ้อม้ลักษณะของการเปลี่ยนกล้ามเนื้อเพราะไตรกีฬามันต่อเนื่องนะคะแล้วเวลาที่เราลงจักรยานมาปุ๊บแล้วเรามาวิ่งต่อเนี่ยถ้าคนไม่ได้ซ้อม transition ตรงเนี้ยเปลี่ยนกล้ามเนื้อตรงเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือขาเราจะวิ่งไม่ออก
ครับ
อืม
บางคนจะรู้สึกว่ามันวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ไหวแล้วมัน
ใช่
heart rate มันจะสูงมากช่วงเวลา
ครับ
transition ตรงนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราซ้อมได้บ่อยๆเนี่ยเราก็จะ perform วิ่งได้ดีขึ้น
อืม
ค่ะคือช่วง transition ที่ระหว่างเปลี่ยนกล้ามเนื้อจากจักรยานมาเป็นวิ่งเนี่ย การที่มันจะช้าลงมันก็เวลามันก็จะลดลงเรื่อยๆบางคนจนเดี๋ยวนี้แทบจะไม่รู้สึกละพอลงจากจักรยานก็วิ่งได้เลย
โอ้โห
ค่ะวิ่งได้เลย
เก่งทราบไหมคุณหนำเนี่ยนะคะ เป็นผู้หญิงที่ลงแข่ง ระดับสนาม Ironman มาแล้วมากที่สุดในประเทศไทยเลย
อืม
เป็นคนแรกแล้วก็คนเดียวนะตอนนี้นะคะ
ครับ
วิ่งไปแล้วกี่สนามนะคะคุณหนำ
แข่งไตรกีฬาไปแล้วระยะ Ironman เนี่ย16 สนาม
16 สนาม
16 สนาม
ค่ะทั่วโลก
ทั่วโลกเลย
เพราะบ้านเราไม่มีระยะนี้เลยบ้านเราไม่มีถ้าอยากจะแข่งก็คือต้องไปเดินทางใกล้สุดที่มีก็คือมาเลเซีย
อ๋อ เอาแล้วอย่างนี้เวลาเราเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยเรื่องการปรับตัวกับภูมิประเทศเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ใช่ต้องเดินทางสมมติว่าแข่งวันอาทิตย์เนี่ยประมาณวันอังคารก็ต้องไปถึงละ
อืม
เพื่อปรับตัว
ปรับตัว
อืม
ปรับสภาพอากาศปรับเวลานอนปรับเวลาตื่นของเราเพราะไม่งั้นบางทีเราแข่งยาวอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาโดยอีเวนต์ของมันเนี่ยเขาก็
ครับผม
จะมีการจัดให้เราไปก่อนอยู่แล้วเพราะว่าไปถึงก็ต้องไปฟัง brief กติกาการแข่งขัน
อืม
ไปregister ไปเอา bike ไป check in ก่อนล่วงหน้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นโดยอีเวนต์ของเขาเนี่ยเขาจะมีการ schedule ให้เราไปก่อนประมาณอย่างน้อย3วันอยู่แล้ว
อ๋อ
อืม
ค่ะ
อยากทราบนี่ดีกว่าสนามที่ประทับใจมากที่สุด
ใน 16
อือฮึ
อ่า
สนามนี้มี
ในบรรดาที่ผ่านมาอ่
สนามไหนใช่ไหม
อ่าฮะค่ะ16สนามที่ประทับใจที่สุดก็น่าจะเป็นสนามที่เพิ่งไปมาคือ
า
World Championship เพราะมันเป็นสนามในฝัน
อืม
อ๋อก็คือตั้งแต่แข่งมาเนี่ยตั้งใจจะสนามเนี่ยยังไงต้องไปให้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่เพราะมันเป็นสนามที่ ไม่ใช่ว่าเราอยากจะไปแล้วเราสมัครเข้าไปได้เลย
ครับ
มันต้องเป็นสนามที่ ไม่ว่าใครก็ตามในโลกต้อง qualify ไปเท่านั้น
เป็นสนามที่
ค่ะ
โคนา
ใช่ค่ะที่โคนา
ประเทศไหนเอ่ย
โคนาอเมริกา
อเมริกาค่ะรัฐฮาวาย
อเมริกา ครับผม
ค่ะคือเราเป็นนักไตรกีฬาเราเป็นนักแข่งระยะ Ironman มันมีสนามทั่วโลกเลยแต่ว่าสนามทั่วโลกเนี่ยเรามีเงินเราสามารถที่จะสมัคร register ไปได้เลยเขาก็เปิดให้เราไปเราแค่
ใครอยากไปก็ได้อ่าฮะ
อ๋อ
ไปสมัครให้ทันเวลาเขาเท่านั้นเองว่าเขาเปิดรับสมัครเมื่อไหร่ก่อนที่มันจะเต็ม
แต่ที่นี่
อืม
นะคะแต่สนามเนี้ยคือไม่สามารถที่จะสมัครได้โดยวิธีทั่วไป เขาจะให้เราสมัครได้ต่อเมื่อเขาจะมีสล็อตของแต่ละสนามเราต้องเป็นหนึ่งก็คือถ้าเราจะไปก็คือเราต้องเป็นคนที่เก่งที่สุด
ครับ
เก่งที่สุดในแต่ละณ
แรงที่สุด
age group ของตัวเองในแต่ละรุ่นอายุของตัวเองนะคะแต่ว่า หนำก็ไม่ได้เป็นคนเก่งขนาดนั้นนะคะถึงแม้ว่าเราจะแบบอยู่ในประเทศเราเราจะค่อนข้างที่จะเร็วละแต่พอไปเทียบกับต่างชาติก็จะมีคนที่เก่งกว่าเราเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือก็จะเป็นอะไรที่ทำแทบไม่
ครับ อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะน้อยมากนะทีนี้หรืออย่างที่สองก็คือแบบที่หนำได้ไปก็คือต้องแข่ง Ironman มาแล้ว12สนาม
อ๋อ
ขึ้นไปแล้วก็เราก็ต้องส่งใบสมัครของเรา นะคะส่งใบสมัครของเราไปให้เขาคัดเลือก
ส่งไปสมัครไปกี่ครั้งคะที่ได้รับกันครั้งเดียวก็ได้รับคัดเลือกแล้ว
ครั้งเดียวเพราะว่าพอครบ 13 10ตอนนั้นก็คือตอนที่ส่งไปเนี่ยได้14สนามละ
สนามโคนาเนี่ยทำไมมันเป็นสนามที่เป็นสนามใฝ่ฝันของนักวิ่งทั่วโลกอะคะมันมีความต่างยังไงกับสนามทั่วๆไป
ค่ะ ก็คืออย่างที่บอกก็คือโคนาเนี่ยเป็นสนามที่ คนใฝ่ฝันเพราะว่าไม่ว่าคุณจะ มี เงินเยอะขนาดไหน
อืม
คุณก็ไม่สามารถไปแข่งได้
โอ
คุ้ณต้องมีความสามารถหรือไม่คุณก็ต้องมีใจรักเท่านั้น
เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าสนามเขาโหดกว่าที่อื่นหรือ
ครับ
ไม่ค่ะสนามเขารับเฉพาะคนที่
ว่าเขา
qualify เท่านั้น
อ๋อ
คนที่ผ่านคุณสมบัติเท่านั้นถึงจะไปได้
คุณหนำก็เป็นหญิงไทยคนแรก
ใช่ค่ะ
ที่ได้เข้าไปลงแข่งในสนามที่โคนานี้นะ
ใช่ เพราะมัน รอคอยมานานมาก 10
อืม
แล้วอย่างสรีระอย่างหญิงไทยกับต่างชาติเนี่ยมันมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบอะไรกันไหมครับ
กว่าปี ค่ะ แน่นอนเพราะว่าฝรั่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรภูมิประเทศเขาหรือความเอื้อในการซ้อมของเขา
ครับ อืม
มันทำให้เขาแข็งแกร่งกว่าเรา
อืม
นะคะลักษณะของ body กล้ามเนื้อของเขาด้วยที่เขาแบบมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงกว่าเรานะคะแล้วทำให้เราเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างที่จะสู้เขาได้ยากเสียเปรียบภูมิประเทศเราก็จะค่อนข้างเรียบอากาศร้อนเราก็ไม่ค่อยอยากออกไป
เสียเปรียบ ก้าว
อ่
ซ้อมละ
อ๋
า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อครับ
นะแต่ว่าถ้าเป็นสนามร้อนๆอ่ะเราจะได้เปรียบ
เราได้เปรียบอ๋อ
อืมภูมิอากาศบ้านเรา
เพราะว่าเราชิน
อืม
ครับ
แบบอย่างฝรั่งเขามาแข่งบ้านเราเนาะบางทีเขาก็แบบ ไม่ไหวเขาเดินเลยก็มีเยอะเพราะว่าเขาแบบพุชจนมันฮีทอะค่ะเขาจะไม่ชินเลยกับอากาศอย่างฝรั่งมาแข่งโซนแบบเอเชียเนี่ยเขาก็ต้องมาปรับตัวก่อนเหมือนกันให้ชินกับอากาศ
อ๋อครับผม อืม ได้อะไรจากการวิ่งครั้งนี้ดีกว่าวิ่งเอาไตรกีฬาเนี่ย
ได้ถ้าถามว่าได้อะไรจากการแข่งใจหรือ
ได้ ครับผม
การที่เราเป็นนักไตรกีฬาเนี่ยสิ่งแรกเลยที่หนำได้ก็คือการที่เรามี เลือดนักสู้
ครับ
นะที่เรา
ต้อง
เลือดนักสู้
ไม่ยอมแพ้กับอะไรเลย
ต้องต่อสู้กับตัวเอง
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเวลามันมีอุปสรรคหรือมีอะไรเข้ามาในชีวิตเราก็จะหายใจลึกๆเหมือนตอนเราแข่งแล้วเราก็บอกตัวเองว่าโอเคเราทำได้เราผ่านมันไปได้
อ่า อ๋อ
บางที หยุดตัวเองคือจากวิ่งเปลี่ยนเป็นลองหยุดเดินพอเราหยุดเดินปุ๊บเราได้หายใจลึกๆปุ๊บเราจะรู้สึกว่าเรามีแรงมาใหม่แล้วเราก็ทำได้ใหม่
โอ้ครับ อืม
มันก็เอามา ใช้กับชีวิตเราได้ว่าช่วงเวลาที่เรามีอุปสรรคเยอะๆเราลองนั่งนิ่งๆแล้วลองมองดูแบบรอบๆตัวเราจะค้นพบว่ามันก็มีทางออกของมันเอง
อืมโอ้เป็นปรัชญาที่ได้จากการเล่นกีฬาจริงๆเลย
ใช่ใช่คือมันได้จากกีฬามากๆแต่ตรงนี้หนำเลยรู้สึกว่าเวลามันมีอะไรกับชีวิตหนำจะไม่ค่อยเศร้าไม่ค่อยอะไรมากก็คือก็ปล่อยมันไปเดี๋ยวมันจะมีทางออกของมันเอง
อืม แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยค่ะอยากจะนึกขึ้นมาอยากเป็นนักไตรกีฬาบ้างเนี่ยเขาจะต้องทำตัวยังไงหรือเตรียมตัวยังไงหรือว่าดูว่าตัวเองพร้อมไหมยังไง
ค่ะทีนี้สำหรับคนที่มีพื้นฐานกีฬาอยู่บ้างเอาคนที่มีพื้นฐานกีฬาอยู่บ้างก่อนนะคะคือไม่ว่าจะเคยวิ่งบ้างก็ดีหรือเคยว่ายน้ำบ้างก็ดีเคยปั่นจักรยานบ้างก็ดี
อืม
นะคะหรือมีสัก2 ใน 3อันนี้ง่ายละ ในการที่เขาจะเป็นนักไตร
ครับ
ก็คือเขาไปซ้อมเพิ่มอีกสักอย่างหรือ2อย่างเขาก็ไปได้ละ
อืม อ๋อ
อยู่ที่ว่าเขาอยากจะเล่นหรือเปล่าเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่เคย
อืม
เล่นกีฬาเลยเนี่ยอันนี้อาจจะต้องเริ่มก่อน
ครับ
เริ่มถามตัวเองก่อนว่าใน3อย่างนี้เราน่าจะชอบอะไรที่สุด
อืม
น่าจะชอบอะไรที่สุดนะคะเพราะว่า ถ้าชอบวิ่งก็ลองไปวิ่งก่อน
อืม
อืม
ทำอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งให้มันได้ก่อนแล้วที่เหลือมันถึงจะตามมาถ้าเราไม่ปลูกฝังนิสัยในการ
อืม
รักการออกกำลังกายของตัวเองมันไม่มีทางเล่นไตรกีฬาได้
ครับ
ต้องเริ่มจากอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าชอบปั่นจักรยานลองออกไปขี่จักรยานก่อนมันถ้ามันมี1 ใน 3ละเดี๋ยวอีก2มันตามมาไม่ยาก
เออ
ครับ
ตอนนี้คนไทยหญิงไทยดีกว่า
นะคะ
เล่นไตรกีฬากันเยอะไหมคะ
โอ้โหประมาณ2 ปีหลังเนี่ยเยอะขึ้นมาก
อืม
ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยดีกว่าเยอะเยอะขึ้นมากอีเวนต์การแข่งขันเนี่ยเดี๋ยวนี้แทบจะกลายว่าถ้าสมัครช้าคือเต็ม
อ๋อ
ใช่
โอ้โหจุดมุ่งหมายต่อไปดีกว่ามันมีอะไรที่สุดกว่านี้ไหมครับที่อยากไป
ค่ะ ใช่ตอนนี้คือพอหนำไตรกีฬาเนี่ยเรียกได้ว่าหนำไปถึงจุดที่สูงสุดละจุดที่เคยฝันไว้
ก็คือโคนา
ครับ
จุดที่เคยฝันไว้10 กว่าปีหนำเป็นจริงละเพราะฉะนั้นตอนนี้พอหลังจากหนำไปโคน่ากลับมาเนี่ยหนำเบนจะเรียกว่าเบนเข็มตัวเองก็ไม่ใช่เพราะว่าเบสของไตรกีฬาก็คือมีวิ่งอยู่ในนั้นแต่หนำด้วยความที่หนำเป็นนักวิ่งอยู่แล้วในตัวเองเพราะชอบวิ่งมากชอบวิ่งมากที่สุดใน3อย่างนะเพราะฉะนั้นหนำก็เลยเบนเข็มตัวเองเป็นนักวิ่งที่เป็นระยะไกลเลยไม่ใช่แค่42ละเพราะก่อนหน้าหนำก็จะมีวิ่งแบบ50โลอยู่บ้างนะคะก็เลยเบนเข็มตัวเองเต็มที่เลยเป็นนักวิ่งแบบเขาเรียกถ้าเป็นระยะคือเขาเรียกนักวิ่งอัลตร้า
ครับ
อัลตร้า
ค่ะอัลตร้าคือมากกว่ามาราธอน
อืม
บางทีเป็น50บางทีเป็น60บางทีเป็น100
โอ้
นะคะซึ่งตอนนี้
ครับ
พอหลังจากนั้นปุ๊บหนูก็เลยไปลงวิ่ง100กิโล นะคะ100 กิโล
100 กิโล
100 กิโล
ใช่100กิโลแล้วก็เลยมีโอกาสได้เป็นแชมป์
ครับ
นะคะเป็นแชมป์100กิโล
เป็นแชมป์เลย
เมื่อปี 2014
โอ้โห
ที่สนามที่เขาบอกว่าต้องวิ่งไปผจญภัยในป่าได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะของ North Face
ของ
โอ
ค่ะ
North Face
้
ค่ะแล้วก็
ซึ่งเป็นผู้หญิงคนแรกของประเทศไทยด้วย
อ๋อ
ผู้หญิงคนแรกคือจริงๆแล้วที่ผ่านมามีผู้หญิงไทยจบที่ระยะนี้ก็จะมีประมาณสัก2คนแต่ว่าไม่ได้แชมป์
ครับ
นะคะแต่แล้วก็
ตอนนี้ได้แชมป์
รู้สึกจะไม่ได้รางวัลแต่ว่าทองนำไปปุ๊บหนำจะได้แชมป์ปีนั้นพอดี
เป็นไงคุณเก่งสนใจไหม
โอ้โหสนใจเลย
เดี๋ยวไปวิ่งกัน
ไปวิ่ง
ค่ะ
ว่ายน้ำขี่จักรยาน
ถ้า คุณผู้ชมสนใจที่จะลงแข่งไตรกีฬาหรือว่าผันตัวเองเป็นนักกีฬาก็
ดู
ลอง เปลี่ยนชุดเลยแล้วไปวิ่งกัน
เปลี่ยนชุดเลยแล้ว ครับ
นะคะค่ะแล้ววันนี้เราก็ต้องขอบคุณคุณหนำ
ค่ะ
นะครับ
นะคะหรือคุณน้ำเพชรมากที่มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์สู่จุดเป้าหมายตาม
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ
เป้าหมาย
ความฝันได้นะคะ
ครับผมวันนี้ได้ความรู้มากเลย
ได้
ค่ะ
นะครับผม
เราก็เดี๋ยวไปมั่งไปวิ่งมั่ง
ไป
โอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณคุณหนำมากค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
คร
สวัสดีค่
สวัสัดีค่
บ
ะ
ะ
เกิดมาเป็น คนไทย มีเลือดเนื้อความเป็นูไทย
ช่วง บันทึกนอกล
คนไทยแท้
ช่วงนอกลู่ของเราในวันนี้นะครับพี่เก่งใส่หมวกสะพายเป้มาที่บ้านดำนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งเป็นบ้านของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีนะครับศิลปินแห่งชาตินะครับบ้านหลังนี้จะมีความสวยงามความสำคัญและประวัติความเป็นมายังไงติดตามชมกันเลยนะครับ
พิพิธภัณฑ์บ้านดำตั้งอยู่ที่ตำบลนาแล อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย เป็นบ้านที่อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ด้านจิตรกรรม สร้างขึ้นมานานกว่า 40 ปีแล้ว ที่นี่มีสถาปัตยกรรมมากกว่า 40 หลัง เกือบทุกหลังจะทาด้วยสีดำ ซึ่งเป็นสีที่อาจารย์ถวัลย์ ดัชนีโปรดปรานที่สุด จึงเป็นที่มาของคำว่าบ้านดำ งานศิลปะและสถาปัตยกรรมเหล่านี้สร้างจากแรงบันดาลใจที่มาจากล้านช้าง ล้านนา และสุวรรณภูมิ เป็นที่รวบรวมของสะสมของอาจารย์ถวัลย์ที่มีทั้งงานจิตรกรรม ประติมากรรม และสถาปัตยกรรม ผลงานทุกชิ้นสื่อให้เห็นถึงตัวตนและจิตวิญญาณของอาจารย์ถวัลย์ได้อย่างชัดเจน เรือนแต่ละหลังจะมีชื่อเรียกเฉพาะ เช่น เรือนเชียงทองทอทาบรุ้ง วงแหวนหว่านล้อมพระดาวเสาร์ บ้านดำกาแลเกี่ยวฟ้า หยาดน้ำตาบนแก้มกาลเวลา เป็นชื่อเชิงสัญลักษณ์ที่ไพเราะ แฝงความหมาย แรงบันดาลใจ บ่งบอกรูปแบบศิลปะและวัตถุประสงค์ของการสร้างไว้อย่างสวยงามทีเดียวล่ะค่ะ หากคุณผู้ชมจะแวะเวียนไปเยี่ยมชมบ้านดำ ก็ลองเข้าไปอ่านรายละเอียดที่เว็บไซต์ถวัลย์ดัชนี .com จะได้ความรู้และเพิ่มอรรถรสในการชมมากขึ้นค่ะ ถึงแม้วันนี้อาจารย์ถวัลย์ดัชนีจะสิ้นชีวิตลงแล้ว แต่ผลงานและความสามารถของท่านยังคงยิ่งใหญ่ในใจของคนไทยทุกคน ด้วยความคารวะจากรายการบันทึกไทยและคนไทยทุกคน
เกิดมาเป็น
ช่วงบันทึกต่างแดน
คนไทย
วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาชมการบันทึกของ Singapore Book of Records กันอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ครั้งนี้เป็นการแสดงความสามารถเฉพาะตัวของหนุ่มใหญ่ชาวสิงคโปร์ มิสเตอร์ชิฮานปีเตอร์ชง จากโอยาม่าคาราเต้โด เคียวคูชินไคคัน แสดงความสามารถโดยการใช้ฝ่ามือฟันก้อนน้ำแข็ง ซึ่งมีความหนาให้หักได้ถึง 10 ก้อนในการฟันเพียงแค่ฝ่ามือเดียวเท่านั้น และยิ่งกว่านั้น ขณะที่เขาฟันน้ำแข็ง ขาของเขายังยืนอยู่บนถาดไข่ดิบ โดยที่ไข่ที่เขาเหยียบอยู่แตกน้อยที่สุดด้วย นับว่าเป็นความสามารถที่น่าทึ่ง แต่แน่นอนค่ะ ต้องอาศัยการฝึกฝนมาอย่างดี และมิสเตอร์ชิฮานปีเตอร์ชง ก็ได้รับการบันทึกลงใน Singapore Book of Records ว่าเป็นบุคคลที่สามารถฟันก้อนน้ำแข็งด้วยฝ่ามือเพียงครั้งเดียว ทำให้น้ำแข็งหักได้มากที่สุดถึง 10 ก้อน เมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2554
วันนี้นะครับพี่เก่งคุณเอกนะครับก็อยู่กับอาจารย์ธัญญา ผลอนันต์ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
อาจารย์ครับผมกับคุณเอกเนี่ยไปสัมภาษณ์นักกีฬาไตรกีฬาท่านหนึ่งเป็นผู้หญิงด้วยเรียกว่าเป็นคนเหล็กนะครับผลงานของเขาเนี่ยเดี๋ยวต้องให้คุณเอกเนี่ยพูดมาเลยมีอะไรบ้าง
อืม ค่ะเธออึดมากเลยค่ะอาจารย์เธอเป็นนักกีฬาไตรกีฬาหญิงของไทยนะคะคนแรกที่แข่งไตรกีฬาในสนามระดับ
ครับ
Ironman มากสนามที่สุดถึง 16 สนามณปัจจุบัน
โอ้โหเยี่ยมเลย
นะคะ และอีกอย่างนึงคือเธอได้รับการคัดเลือกให้เข้าแข่งขัน ไตรกีฬาในสนามในฝันของนักกีฬาไตรกีฬาทั่วโลกนั่นก็คือสนามโคนาที่รัฐฮาวาย
โอ้โห
ประเทศสหรัฐอเมริกา
โอ้โห
ค่ะ
แล้วเห็นว่าเขายังเป็นนักวิ่งด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะ เป็นนักวิ่ง ซึ่งเธอวิ่ง แล้วก็ได้เหรียญในสนาม ที่เขาเรียกว่าสนามเทรลที่จะต้องผจญไปในป่า
ครับอ๋อ
นะคะ ได้เหรียญทองมาด้วย ซึ่งเป็นผู้หญิงคนเดียว
ชนะเลิศด้วย
ใช่ผู้หญิง
คนเดียวสาม
โอ้
ไทยคนเดียว
อย่างเลยนะฮะ
อ๋อ
สุดยอดครับ
เราจะบันทึกอะไรเขาได้บ้างครับเนี่ย
ก็บันทึกไว้ทั้งสามอย่างเลยครับ
อ๋อ
สามอย่างเลยเหรอคะ โอ้ อึ้งเลยค่ะ
<laughs> เอองงเลย
<laughs> สามอย่างเลย
ผู้ชายยัง
ขออีกทีได้ไหมครับอาจารย์บันทึกครับ แล้ววันนี้นะครับรายการบันทึกไทยของเราก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับผมพี่เก่งคุณเอกนะครับอาจารย์ธัญญา
ค่ะ
ผลอนันต์นะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สุดยอด ลายแ
เธอได้รับคัดเลือกเข้าลงแข่งขันสนามในฝันของคนทั่วโลก
ครับ
นะคะ นั่นก็คือสนามโคม่า
ครับ
<laughs>
และตอนนี้นะครับพี่เก่งก็ ขออีกที
แล้วเธอก็ยังเป็นนักกีฬาไตรกีฬาหญิงไทยคนแรกที่ได้เหรียญชนะเลิศจากการแข่งขัน North Face เป็นการแข่งขันไตรกีฬาประเภทเทรลซึ่งผจญภัยในป่า
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งอีกแล้ว
ที่ชนะเลิศเป็นวิ่ง
เอาเหรอ เอาเหรอ
North Face วิ่ง
ชอบใจ ในสิ่งดี